ค่ายกล ในสนามรบนี่ใช้เพื่อการประหัตประหาร เพื่อการสัพยุทธเพื่อการเอาชนะ
อือฮึ
แต่ค่ายกลที่ในอาคารบ้านเรือนนี่เป็นไปเพื่อให้สมประสงค์
อือฮึ
ค่ายกลเนี่ย นะมันมีบางอย่าง นะครับ ที่ใช้กับตัวบุคคลบางอย่างก็ใช้กับพลัง
อือฮึ
บางอย่างก็ใช้กับสถานที่ แต่ว่าจะอย่างไงก็แล้วแต่เนี่ยมันล้วนแต่ตอบสนองกับผู้อยู่อาศัยหลัก
อือฮึ
ซึ่งก็คือเจ้าบ้าน
อือฮึ
จากนั้นไปเนี่ยก็จะเป็นลูกบ้าน ครับแต่ว่ามันจะไม่เข้มข้นเท่ากับตัวเจ้าบ้าน
อือฮึ ไหม
คือเวลาที่เราบอกว่าเราต้องการเรื่องสุขภาพ
อือฮึ
มันก็จะเป็นตำแหน่งที่ตอบสนองต่อเรื่องสุขภาพ
อือฮึ
ซึ่งเราก็ต้องให้พลังเนี่ยเข้มข้นไปสู่จุดนั้น
อือฮึ
มันก็จะมีอยู่โดยทั่วไปมีอยู่2จุดก็คือจุดที่เราเรียกว่าอายุยืนซึ่งเป็นจุดที่เฉพาะตัวคน
ครับ
กับจุดเรียกว่าหมอเทวดา